โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมาสอนต่อ EP 2 นะครับ ก็คือจะทำหน้าเล่นหนังนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับไปที่ Visual Studio สร้างไฟล์นะครับ play.php เนาะ แล้วก็โค้ดเนี่ยเรา Ctrl A มาเลย Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ แล้ววิธีเปิดก็คือ play.php โอเค ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมมันเหมือนกัน ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะต้องลบบางส่วนออกไปนะครับ ก็ตรงนี้ผมขอลบ ตรงนี้ ลบนะครับ โอเค จะเหลือแค่นี้นะครับ โอเคเนาะ ก็เราจะมาใช้แค่บางส่วนนะครับ เว็บหนังเนี่ย เดี๋ยวผมจะออกแบบให้ดูนะครับว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง มันหน้าเว็บมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้คือเป็นส่วนของตรงนี้เนาะ ตรงคอนเทนเนอร์ก็จะมีรูปนะครับ ตัวอย่างหนัง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเล่นหนังเนาะ ก็คือเป็นตัว player เป็นตัวเล่นหนังไป ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เห็นภาพแล้วเนาะ <laughs> มาลุยกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องสร้าง row นะครับ ก๊อปตรงนี้นะครับ ก็ไปทีละ step เลยเนาะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ loop for นะครับ ลบ PHP ออกไปเลยนะครับ ลบออกไปเลย save นะครับ โอเค เราจะไม่ใช้ เราจะไม่คลิกไม่อะไรทั้งนั้นเอาแค่ภาพอย่างเดียว ก็คือเป็นรูปของหนังนะครับ ใช่ไหม แล้วก็ เราจะต้องสร้าง คอลัมน์มาอีกหนึ่งคอลัมน์เนาะ โอเค โดยคอลัมน์เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น สังเกตนะครับ 4 3 12 4 3 12แสดงว่าคอลัมน์เนี่ยมันมี ถ้า หนังเนี่ยมันโชว์ได้แค่4เรื่อง ก็แสดงว่ามันมี 12 แถว 12 คอลัมน์ ฉะนั้นเราใช้ไปแล้ว 3 อีกมันก็ยังเหลืออีก 9 ฉะนั้นเราต้องใช้เป็น 9 คอลัมน์เนาะ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ก็จะใส่เป็น ตัวเล่นวิดีโอเนาะ ก็อาจจะเอามาจาก YouTube นะครับ สมมติว่าผมเอาเป็น โดเรมอนเนาะ Movie The Movie นะครับ The Movie 2020 โอเค แล้วก็เอาอันแรกนี่เลยนะครับ โอเค ไปที่แชร์นะครับ แล้วก็ฝัง ก๊อปโค้ดมาเลยนะครับ Ctrl C หรือว่าคลิกตรงคัดลอกก็ได้ นะครับ มาที่โค้ดของเรานะครับ ก็วางทับตรง Image ไปเลยนะครับ Ctrl S นะครับ Save กด Run ก็ ตรง ความกว้างนะครับเป็น 100% ไปเลย ความสูงนี่ เท่าไหร่ดี 3 8 0 เนี่ยเหรอ ได้ไหม น่าจะได้นะครับ
君たち。
โอเค ก็จะเป็น ตัวอย่างเล่นวิดีโอไปนะครับ ขอแก้ตรงล่าสุดนี่เป็น โดเรมอน อุ้ย กด Enter ทำไม โอเค แล้วก็ ลงมานะครับ ผมจะทำเป็นตัว Player นะครับ ก็ copy ข้างบนมาเลย เราสร้าง row ใหม่นะครับ โดยผมจะลบ ตรงส่วนของ Image แล้วก็เปลี่ยนจาก 9 เป็น 12 เนาะ โอเค แล้วก็ ตรงนี้นี่ โดยความกว้างนะครับ น่าจะประมาณ 1 6 2 3 นะครับ โอเค 6 2 3ผมอยากใส่ ตัว title เป็น บอกว่าเป็น player เนาะ ผมจะต้องสร้าง โอเค ก็คือก๊อปจากข้างล่างมาเลย แล้วก็ ปิด แท็กด้วย ตรงนี้ผมจะใช้เป็น h1 เนาะ แล้วก็ปิด โอเค จะพิมพ์ว่าเป็น play p l a y player โอเค ผมอยากให้มัน ไม่เอา shadow นะครับ หรือว่าเอาดิ ตรงนี้นะครับ ผมให้มันติดกันเลยนะครับ ก็คือไม่ใส่ โอเค แล้วก็ ใส่เป็น text ขีด center นะฮะเอ้ย ไม่ใช่ดิ มันต้องไปใส่ในคลาสนะครับ ก็คือ text ครับขีด center โอเค h1 เนี่ยมันใหญ่ไป ผมเอาสัก h3 ละกัน โอเค เปลี่ยนสี background หน่อยนะครับ ก็ก๊อปจากตรงนี้มาเลย นะครับ เอามาใส่ตรง นี้ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ เอาเป็นสีอะไรดี แล้วก็เป็น color ครับ เปลี่ยน color ด้วยเป็น สีขาวแล้วกัน เนาะ โอเคไหม ผมว่าโอเคละ ขึ้นไป ประมาณนี้ โอเค แล้วก็มา copy แล้วก็ไปวางทับไปเลย โอเค แล้วก็ผมอยากใส่อะไรอีกดี โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ก็เสร็จแล้วนะครับ <laughs> นานไหม 9 นาที โอเค ถือว่าเร็วมากนะครับ อันนี้คือผมสอนไวมากเลย แล้วก็มาตรงหน้าแรกดีกว่า เฮ้ย มันคลิกไม่ได้เนาะ เราก็มาเปลี่ยนให้มันเป็น dot slash นะครับ ตรงหน้า index ด้วยนะครับ ก็คือให้มันเป็น dot slash ไป โอเค เวลาคลิกมันก็จะมาหน้าแรกนะครับ ตรงเนี้ยผมจะคลิกให้มันคลิกไปหน้า player เนาะ ก็มาที่ส่วนของ href โอเค ตรงเนี้ยเราก็ต้องใส่ชื่อไฟล์ของมันไป play.php นะครับ ซึ่งผมจะให้ส่งเป็น get ไปนะครับ ก็คือให้มัน get เอา เป็นเครื่องหมายคำถามต่อจากชื่อไฟล์นามสกุลไฟล์นะครับ แล้วก็เอาเป็นอะไรดี id เนาะ id เท่ากับตรงนี้ผมจะใช้เป็น PHP นะครับ เท่ากับ string i ก็คือดึงตัวแปร i เนี่ย เวลาวนรอบมาเนี่ย มันก็จะเอามาทำเป็น id นะครับ ทุกครั้งที่มันวนลูปนะครับ โอเค ผมลอง refresh หน้า แล้วก็ลองคลิกดู โอเค มันก็จะมาหน้าเล่น player แล้วนะครับ โดยมันจะส่งเป็น ID มานะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของ Database นะครับ โดยการใช้ ID ตัวเนี้ยดึง player แต่ละส่วนมานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนของด้านล่างเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยสวย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ใช้เป็น Bootstrap โอเค โอเค ใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน Copy นะครับ Copy มา แล้วก็เอามาวางตรงนี้ ถ้าจะให้มันอยู่ตรงกลางก็ต้องใช้อันนี้นะ Justify Content Center เนาะ ต้องไปวางตรง UL นั่นหมายความว่าอันนี้เราก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับ ก็ลบแท็กตรงนี้ไปเลย โอเค ทำไมข้างล่างมัน <laughs> เดี๋ยวแป๊บนะ อ๋อ แท็กหายไปหนึ่งอันนะครับ เมื่อกี้ผมน่าจะไปลบนะครับ โอเค ก็มาใส่นะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้เผลอลบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ รอ EP ถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนทำด้านหลังนะครับ เราจะเข้าไปในส่วนของ Database MySQL แล้วนะครับ โอเค รอ EP ถัดไปนะครับผม